สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ผมธนานะครับวันนี้ขอต้อนรับสู่ ONSIDE นะครับทุกคนมาอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้ในวันนี้ ก็ก่อนรับชมคลิปนี้ รบกวนนิดนึงครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ ผมหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปครับคุณผู้ชม ในวันนี้เนี่ยผมนำเรื่องราวของมาตรฐาน football มาตรฐานผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกหรือ PGMOL มาฝากกันครับว่า จะพูดกันในแง่ไหนได้บ้างรวมถึงอัปเดตของวาตารุเอนโดเป็นควันหลงหลังเกมก็แล้วกันมันสืบเนื่องมาจาก PGMOL นี่แหละครับเดี๋ยวมา อัปเดตกันในวันนี้นะครับผมขอเริ่มไปที่วาตารุเอนโดก่อนนะครับคุณผู้ชม เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะถึง เหตุการณ์นะครับในเกม football การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ว่า เขาและเพื่อนร่วมทีมนี่ซ้อมกันอย่างหนักเลยซ้อมเหมือนกับว่าทุกๆวันกำลังแข่งขัน football พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฉะนั้นแล้วจะได้เห็นในสนามว่ามันส่งผล ทำให้เจ้าตัวและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแข็งแกร่งมากเพียงใดในการลงเล่นเวทีพรีเมียร์ลีกเพราะตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วตั้งแต่ตอนซ้อมมันจริงจังมันมีความ โหด มันมี ทุกอย่างครับแท็กติกความแข็งแกร่งสปีด football จึงทำให้มันส่งผลมาสู่ สนามเวลาลงเล่นเนี่ย เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการเข้าปะทะเอ่ย การเล่นต่างๆเอ่ยเนี่ย เขาไม่ได้กลัวเลยครับเวลาเข้าปะทะหนักๆอย่างที่ทุกคนได้เห็นครับ การ หยุดเอนซีโซหลายต่อหลายครั้งการเข้าปะทะกันรวมถึงช็อตที่มีปัญหาด้วยว่าสมควรเป็นใบแดงหรือไม่ที่เอนซีโซเนี่ย เข่าลอยครับไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นไปดูวันแชมเปี้ยนชิพมาหรือเปล่านะคุณผู้ชม เอนซีโซเนี่ยเข่าลอยมาแต่ไกลเลยแต่ถ้าดู ตรงๆแล้วเนี่ยดูในเกมแล้วเนี่ยเจ้าตัวเอนซีโซนะครับผู้เล่นของอิปสวิชทาวน์ก็พยายามยั้งตัวอยู่เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่ากูตั้งใจที่จะเข่าลอยใส่มึงเพื่อให้มึงน็อกไปเลยอะไรทำนองนี้ครับคุณผู้ชมผมเชื่อนะว่าเอนซีโซเองในฐานะนักเตะเขาก็พยายามเซฟเพื่อนร่วมอาชีพด้วยเช่นเดียวกันแต่หลังจากนั้นครับคุณผู้ชม เอนโดก็ลงไปกองอยู่สักราว สามสี่ นาทีได้ครับคุณผู้ชมก่อนที่จะลุกขึ้นมามันกระทบไปที่บริเวณหน้าอกของเอนโดจึงทำให้เกมมันหยุดไปสักพักหนึ่ง นะ กรรมการเนี่ยตอนแรกเนี่ยเหมือนจะ ไม่ให้ด้วยซ้ำเหมือนจะไม่ให้ ลูกฟาวล์จังหวะนี้กับเอนโดด้วยซ้ำแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นใครที่มากดดันจึงทำให้ผู้ตัดสินชักใบเหลือง ให้กับ เอนซีโซไปในจังหวะนี้ แล้วครับคุณผู้ชมมันนำมาซึ่งคำถามว่ามันควรเป็นใบแดงหรือไม่ในจังหวะนี้เพราะ เหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนี้ที่ลุยส์เคลลี่ได้ทำฟาวล์มันไม่ได้รุนแรงเหมือนกับเอนซีโซทำด้วยซ้ำแต่ ก็เป็นใบแดงครับโดยไมเคิลโอลิเวอร์ได้ ให้ใบแดงกับลุยส์เคลลี่นะครับผู้เล่นของอาร์เซนอลแล้วก็ถูกไล่ออกจากสนามไปทำให้สถานการณ์ของอาร์เซนอลในขณะนั้นนะครับ เหลือผู้เล่นเพียงสิบคนในสนามที่เจอกับวูฟแฮมตันนะ หลังจบเกมกับวูฟแฮมตันครับ PGMOL ก็ได้ออกแถลงการสนับสนุนไมเคิลโอลิเวอร์ครับคุณผู้ชม เหตุที่ให้ใบแดงลุยส์เคลลี่มันก็ ไม่ได้รุนแรงมากหรอกครับถ้าเทียบกับเหตุการณ์ที่เอนโดโดนเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเปิดให้กับคุณผู้ชมดูแต่ถ้าถามถึงนะคุณผู้ชม มันสมควรเป็นแดงไหม อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสิน แต่สำหรับแฟนอาร์เซนอลเองก็อาจจะไม่เห็นด้วย ก็อาจจะเห็นว่า มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นมันไม่ได้รุนแรงขนาดที่จะต้องให้ใบแดง ไล่ออกจากสนามนะครับคุณผู้ชมลุยส์เคลลี่ก็ออกอาการไม่พอใจอย่างรุนแรงนะครับที่เจ้าตัวโดนไล่ออกจากสนามไปทำให้อาร์เซนอลผู้เล่น ตามหนึ่งคนผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคนก็เกิดสถานการณ์ตึงเครียดอยู่ หลายนาทีเลยทีเดียวครับ จนเปิดมาในครึ่งหลังเนี่ยผู้เล่นของวูฟก็โดนอีกแล้วครับในเกมระหว่างวูฟกับอาร์เซนอลเนี่ย ผู้ตัดสินค่อนข้างที่จะให้ง่ายนะถ้าเทียบกับผู้ตัดสินเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับอิปสวิชเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงดังนั้นแล้วแฟนบอลทั้งในโลกออนไลน์ทั้งในโลกแห่งความเป็นจริง นะไม่ว่าจะไทยหรือเทศก็ตามแต่เนี่ย เห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า มาตรฐานของการตัดสินมันอยู่ที่ไหน เส้นแบ่งมันอยู่ที่ไหนหรือว่ามันต้องใช้ดุลพินิจของกรรมการหรือผู้ตัดสินในสนามเพียงอย่างเดียวเลย เกมการแข่งขันแต่ละเกมเนี่ย หลายซีซั่นมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ PGMOL มาควบคุมหรือมาดูแลองค์กรผู้ตัดสินเนี่ย มันเกิด การตั้งคำถามมากมายถึง หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในอดีตและปัจจุบัน อย่างเกมฤดูกาลที่ผ่านมา กับ ที่เราเจอสเปอร์หรือเปล่านะคุณผู้ชมที่เราโดน ใบแดงสองใบครับเคอร์ติสโจนที่โดนไล่ออกจากสนามไปณตอนนั้น คุณผู้ชมว่า คือมันต้องรู้สึกไงครับที่ นักเตะ อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามแต่แต่มันด้วย การตัดสินผิดพลาดนะ หลังจากแถลงการของ ผู้ตัดสิน ก็ PGMOL ก็ออกมานะแถลงการว่าเออมันเป็น error human ที่มันสามารถเกิดข้อผิดพลาดได้อะไรทำนองนี้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง นะผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่ มันไม่มีเส้นมาตรฐานเลยครับมันไม่รู้ว่าจะยึดจุดไหนเป็นจุด กึ่งกลางเป็นจุดที่ เราสมมติผู้ตัดสินผิดพลาดอย่างนี้ เราไปอุทธรณ์ นะ PGMOL ในฐานะ องค์กรที่ดูแลผู้ตัดสินเขาก็ต้องปกป้อง คนในองค์กรตัวเองถูกไหมครับ เขาไม่มาเข้าข้างผู้เล่นเขาไม่มาเข้าข้างทีมใดทีมหนึ่งอย่างแน่นอนสิ่งหนึ่งคือเพื่อป้องกันข้อครหาว่า เอ็น เอ็นในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าเข้าข้างทีมใดทีมหนึ่งหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ครับคุณผู้ชม ก็คอมเมนต์มาถกเถียงกันได้ในประเด็นนี้ ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องของสเตฟานบายเชติชที่ตอนนี้เจ้าตัวไปเล่นยืมตัวกับเรดบูลซาบวกในลีกออสเตรียครับคุณผู้ชม บายเชติชเองเนี่ยกำลังตกเป็นข่าวว่าใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการปิดดีล ย้ายไปร่วมทีมลาสปาลมัสนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้สื่อที่เขาไปมอนิเตอร์ฟอร์มการเล่นของสเตฟานไบเชติชเนี่ยจะออกมาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยกับทีมก็ได้ เล่นบ้างนะครับแล้วก็พอเล่นแล้วพอได้รับโอกาสก็ทำผลงานดีแต่แฟนบอลครับคุณผู้ชม แฟนบอลที่เขาได้ดูลีกออสเตรียเนี่ย เขาเห็นเลยว่าสเตฟานไบเชติช มันไม่ได้โอกาสในการลงสนามมากขนาดนั้นอย่างที่สื่อบอกความเป็นจริงแล้ว น้องมันไม่ค่อยได้ลงครับ ก็ความเห็นไปทิศทางเดียวกันเลยว่าอยากให้สเตฟานไบเชติชอย่างน้อยนะ ย้ายไปเล่นกับลาสปาลมัส ก็ได้โอกาสลงเล่นมากกว่าที่อยู่ กับ เรดบูลซาบวกอย่างแน่นอนอันนี้คือความเห็นของแฟนบอลผมว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลยนะเท่าที่ผมกวาดสายตาดูในคอมเมนต์ตามสื่อต่างๆเนี่ยทุกคน นะทุกคนบอกว่า อยากให้สเตฟานไบเชติช ย้ายไปสู่ลาสปาลมัสเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นที่มันมากกว่านี้ การอยู่เรดบูลซาวบวกมันพัฒนาทักษะเจ้าตัวก็จริง แต่ครับคุณผู้ชม แต่ โอกาสในการลงสนามมันสำคัญกว่า โอกาสในการลงเล่นมันสำคัญกว่า แน่นอนว่าลาสปาลมัสอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการพัฒนาศักยภาพนักเตะเท่ากับอยู่ที่เรดบูลซาวบวก แต่หากย้ายไปลงเล่นอย่างน้อยๆ คุณผู้ชมครับ อย่างน้อยๆ ก็มีชั่วโมงในการลงเล่นเพื่อสร้างความมั่นใจ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะ ขอไปครับคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้ นักเตะคนไหนมีโอกาสในการลงสนามมากๆเนี่ย ความมั่นใจมันจะตามมาครับ จริง อันนี้ผมขอยืนยัน ความมั่นใจมันจะตามมาอย่างมหาศาลเลย หากได้โอกาสในการลงสนามนะ ส่วนสเตฟานไบเชติชแน่นอนว่าได้ลงบ้าง ลงมาเล่น เก็บเกี่ยวประสบการณ์สร้างความมั่นใจ แต่สิ่งที่เขาได้ ไม่ใช่ตอนลงสนามครับ สิ่งที่เขาได้ณตอนนี้ที่อยู่กับเรดบูลซาวบวกคือ เขาได้คำสอนจากโค้ชจากเพื่อนร่วมทีม ที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างจากตอนที่อยู่ลิเวอร์พูลอันนี้มันเห็นได้ชัดว่าที่ผมดูกับตานะผมว่าเออมันจริงว่ะ ไบเชติชนอกจากจะตัดบอลแล้ว นอกจากจะสกัดกั้นแล้ว ทักษะการจ่ายบอลเขามันดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่การย้ายไปลาสปาลมัสอย่างที่บอกไป โอกาสในการลงเล่นเพิ่มมากขึ้น โอกาส ในการพัฒนาตัวเองในสนาม ในการเจอสนามจริง สนามซ้อมที่เล่นกับเพื่อนกับสนามจริงที่มีความกดดันมีผลการแข่งขันเป็นเดิมพันเนี่ย ความคาดหวังมันต่างกันครับ สิ่งนี้หากไบเชติชได้รับมันอยู่บ่อยๆได้รับมันอยู่เสมอ มันอาจจะตอบสนองให้เจ้าตัวมีพัฒนาการนะในด้านการเล่นเกมในด้านประสบการณ์ที่มากขึ้นกว่านี้ที่มากขึ้นกว่าตอนอยู่ลิเวอร์พูลและเรดบูลซาวบวกแน่นอนว่า ไปแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้รับโอกาสมากนัก แต่หากอยู่ไปสักระยะแล้วก็ปรับตัวได้ ผมว่าลาสปาลมัสเป็นทีมที่ให้โอกาส นักเตะ มากกว่าเรดบูลซาวบวกซะด้วยซ้ำครับคุณผู้ชม นะประมาณนี้สำหรับสเตฟานไบเชติชคุณผู้ชมอยากให้อยู่ซาวบวกต่อไป หรืออยากให้ย้ายไปลาสปาลมัสคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แต่แฟนบอลต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าต้องการให้ไบเชติชย้ายไปสู่ลาสปาลมัสครับคุณผู้ชม ต่อกันด้วยนี่ครับคุณผู้ชมดิโก้โชต้าเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าแน่นอน นะเขาภูมิใจกับลูกยิงของตัวเองที่สร้างให้กับลิเวอร์พูลที่ทำสกอร์ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลแต่ลูกที่ภูมิใจมากที่สุดคือ ลูกที่ยิงใส่แรมเดลครับคุณผู้ชม อันนี้คือเขาพูดเองเลยนะว่าเขาภูมิใจมากที่สุดคือลูกยิงใส่แรมเดลเป็นลูกที่เข้าข้อขวาครับคุณผู้ชมก่อนที่จะตัดเข้าซ้ายแล้วก็ซัดเข้าไปเหมือนกับว่าได้เอาชนะคู่แข่งแบบจริงๆได้เอาชนะผู้รักษาประตูแบบจริงๆมีทักษะมีการเล่นที่ได้โชว์ของว่าเออ กูเหนือกว่าว่ะ กูสุดยอดกว่าอะไรทำนองนี้ครับคุณผู้ชมนะ ตามมาที่นี่เลยครับคุณผู้ชม เป็นสถิติที่น่าทึ่งครับแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ลงก็ตามครับคุณผู้ชมแต่มันประจวบเหมาะพอดีครับ เฟเดริโก เคียซ่าและเจเดนแดนครับคุณผู้ชม สองนักเตะที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นสองคนล่าสุดนะที่ทำสถิติในระดับประวัติศาสตร์ครับที่ชนะแปดเกมแรกอย่างเป็นทางการนะครับนับตั้งแต่จอร์จเลทามในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก ที่ทำได้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า เกม คือ ลงเล่นแปดเกมแรกให้กับต้นสังกัด แล้วก็ ชนะแปดนัดรวดนะครับนี่คือสถิติของทั้งสองคนครับเคียซ่าแล้วก็เจเดนแดนหลังจากนี้ก็ขอให้เก็บสถิตินี้ต่อไปต่อไปเรื่อยเพื่อทำลาย จอร์จเลทามนะครับในปี หนึ่ง เก้าศูนย์หก นะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่สถิติสุดโหดอีกหนึ่งอย่างของโมซาร่าครับคุณผู้ชม สำหรับโมเมดซาร่าตอนนี้ขึ้นมารั้งอันดับดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกนะครับที่ อันดับแปดครับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโมซาร่าณขณะนี้ยิงได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกประตูอันดับหนึ่งก็เป็นเชียร์เลอร์ตลอดกาลอยู่แล้วครับไม่รู้ว่าจะมีใครมาทำลายสถิตินี้ได้หรือไม่แต่ถ้ามองระยะสั้นนะคุณผู้ชม ถ้ามองระยะสั้น โมฮัมเหม็ดซาร่ายิงในพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกลูกครับ ถัดมาอันดับเจ็ด แลมพาร์ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลูกอันนี้ผมเชื่อว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าจะทำลายสถิตินี้ ได้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ส่วนอันดับห้าอย่างกุนอาเกโรที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ประตูเนี่ย อันนี้เป็นคำถามนิดนึงนะเป็นคำถามนิดนึงว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าจะไปถึงจุดนั้น ได้หรือไม่ครับเพราะก็ ห่างกันที่แปดประตูด้วยกันหากโมซาร่ายิงอีกแปดลูกเนี่ยก็จะ เทียบเท่ากับสถิติของกุนอาเกโรแต่ก็ผมว่านะ มันอาจจะเป็นไปได้มันอาจจะเป็น เป็นสถิติที่ โมซาลาห์สามารถทาบได้เพราะในฤดูกาลนี้เนี่ยลิเวอร์พูลลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบสอง เกมครับคุณผู้ชม ลงไป ยี่สิบสอง เกมโมซาลาห์ยิงไป สิบเก้า ประตู นะ สำหรับโอ้โหผมบอกเลยว่า เหลือประมาณอีก สิบ หก แมตช์ที่เหลืออยู่ผมว่านะโมซาลาห์มีโอกาสแซงกุนอาเกโรไปได้ด้วยซ้ำ สิบหก นัด กับอีก แปด ประตูคุณผู้ชมว่าเป็นไปได้ไหมครับที่โมซาลาห์จะขยับ สถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไปอยู่ที่อันดับ ห้า เทียบเท่าหรือแซงกุนอาเกโรที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขึ้นไป ผม ก็เอาใจช่วยนะเอาใจช่วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้ยิงประตูได้เยอะๆให้ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ เยอะเท่าไหร่ได้ก็ดีครับคุณผู้ชมเยอะเท่าที่โมซาลาห์จะทำได้นั่นแหละครับก็อย่าไปกดดันนักเตะครับสถิติมีไว้ทำลายแต่หากเราโฟกัสกับสถิติมากเกินไปผลงานในสนามมันก็อาจจะออกมาได้ไม่ดีนักแล้วมันจะเป็นเหตุให้ฟอร์มร่วงได้ครับหลายต่อหลายคนเราเห็นมาแล้ว ปีแอร์ อเมริก โอบาเมยองอย่างนี้มาคัส แรชฟอร์ดอย่างนี้ ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมครับอย่าไปกดดันโมซาลาห์ครับ ค่อยๆโฟกัสไปทีนัดทีนัดผมเชื่อนะว่าหลังจากนี้อีก สิบหก เกม ด้วยศักยภาพของเขาด้วยฟอร์มการเล่นของเขาณปัจจุบัน สามารถ พาลิเวอร์พูลไปถึงแชมป์ได้ อย่างแน่นอนแต่ไม่รู้นะว่าแชมป์ไหนผมก็ไม่กล้าการันตีเหมือนกันแต่ด้วยสถิติ ผมว่า ซาลาห์ทำได้ว่ะผมเชื่อมั่นในนักเตะคนนี้ยิ่งเป็นแรงจูงใจผม ฟังเขาสัมภาษณ์นะเมื่อวานวันก่อนเนี่ยบอกว่าอยากจะได้อีกสักหนึ่งถ้วยมาประดับบารมีก่อนที่จะ แยกย้ายไปทีมอื่นมันเป็นในลึกๆนะว่าเขาอาจจะทำใจไว้แล้ว หากไม่สามารถต่อสัญญาได้ก็อาจจะออกจากทีมไปแต่ถ้าพูดถึงเรื่องสถิติเนี่ย อาจจะ ไม่ไปไกลกว่า อันดับที่ห้าของดาวยิงดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกแล้วแหละครับเต็มที่ก็ แซงอาเกโรไปเล็กน้อยครับถ้าหากต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไม่ได้นะในกรณีนี้เท่านั้น นะอย่าดราม่ากันอีกนะคุณผู้ชมนะ ผมก็ไม่อยากมานั่งเคลียร์ไปทีเรื่องทีเรื่อง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวมีอะไรนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบอีกครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ